สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้ KruJaa พาทุกคนมาที่นี่ค่ะท่าน้ำนนทบุรีค่ะเราจะพามาตะเวนรุยกินของอร่อยกันค่ะของคาวของหวานร้านเด็ดร้านดังที่นี่มีของอร่อยเยอะมากๆเลยค่ะที่จังหวัดนนทบุรี ไปกันเลย ที่ท่าน้ำนนทบุรีนะคะเป็นแหล่งต้นทางการคมนาคมค่ะเป็นศูนย์รวมของท่าเรือค่ะเรือด่วนเจ้าพระยาทุกสายจะมาสตาร์ทเริ่มต้นกันที่นี่นะคะแล้วก็เป็นต้นทางของรถเมล์ด้วยค่ะทุกคันจะมาตรงวงเวียนท่าน้ำนนท์ตรงหอนาฬิกาตรงนี้ค่ะที่ตลาดท่าน้ำนนท์ตรงนี้คึกคักมากค่ะและตรงนี้เราก็อยู่กันตรงนี้บริเวณศาลากลางเก่าจังหวัดนนทบุรีค่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์นนทบุรีค่ะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยค่ะผักกาดขาวโหระพาใบยอกะหล่ำปี เกาเหลาเมืองนนท์รสเด็ดเจ้าเก่า ค่ะทุกคนมากินร้านดังค่ะร้านนี้เกาเหลา หมูตุ๋นค่ะร้านนี้เปิดมานาน50 ปีแล้วค่ะร้านนี้ดังมากๆนะคะในเรื่องเกาเหลาเนื้อค่ะแต่วันนี้เราจะทานเป็นเกาเหลาหมูตุ๋นลูกชิ้นค่ะ นี่ร้านนี้ความเด็ดอยู่ที่น้ำซุป น้ำซุปกลมกล่อมอร่อยมากแล้วก็เด็ด ก็คือนี่หมู ลูกชิ้น แล้วก็ตับหมูที่ร้านนี้เขาเน้นคัดเกรดพิเศษคุณภาพดีมาให้ลูกค้าแล้วก็ปริมาณเยอะมากเต็มจานเลยค่ะร้านนี้ ขายดีมากขายตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะใครมาท่าน้ำนนท์ก็ห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะแนะนำค่ะ หมูนุ่มมากน้ำซุปเขาอร่อยมากอะ ร้านนี้เขาดังมากเรื่องหมูตุ๋นเครื่องในตับอร่อยผ้าคีริ้วอร่อยทุกอย่างมาชิมหมูตุ๋นกันค่ะ หมูนิ่มมาก เมนูเด็ดของที่นี่อีกอย่างนึงก็คือลูกชิ้นปิ้งค่ะ มีทั้งเนื้อหมู อันนี้เราสั่งลูกชิ้นหมูปิ้งค่ะ นี่น่ากินมาก เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มมะขามค่ะ มาชิมกันค่ะ อร่อยมาก ลูกชิ้นมันนิ่มมาก น้ำจิ้มก็เด็ด อร่อยมากค่ะ confirm เราไป ตะลุยกินร้านต่อไปกันค่ะ ที่ร้านนี้เป็นร้านดังของจังหวัดนนทบุรีนะคะ นี่มีหนังสือท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมาลงข่าวที่นี่ด้วยค่ะ ชิ้นใหญ่มาก โกโก้นมสด 30 บาท เฮ้ยมีเค้กทุเรียนด้วย เค้กทุเรียน เค้กทุเรียน 40 บาท เค้กหน้าตาน่ารักมาก 1 ปอนด์120 บาท 2 ปอนด์240 บาท ขนมปังไส้กรอก อันนี้หมูหยอง ร้านนี้ขนมเอแคร์ดังมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนต่อแถวรอคิวซื้อขนมเอแคร์กันค่ะ ขนมเอแคร์ก็ตอนนี้กำลังทำสดๆใหม่ๆอยู่ด้านในเลยค่ะ แซนด์วิชหมูหยองพริกเผานี่แซนด์วิชผักโขมเขตน่ากินมาก ปูอัดมากิ 15 บาทเท่านั้น 10 ลูก 10 ลูก 20 บาท
195
เราซื้อเยอะมาก หลายชิ้นมาก จากทั้งหมด 195 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากๆ แล้วก็ขนมชิ้นใหญ่มากค่ะ ที่นี่เขาวัตถุดิบดีค่ะ ขนมปังนิ่มอร่อย นี่มีลูกตาลสดๆด้วย นี่เป็นสเลอร์ปี้น้ำตาลสดของแท้แม่กลอง แก้วเล็ก 25 บาท ลุงฉลองเจ้าเก่า นี่ค่ะ ได้แล้วน้ำตาลสดแม่กลอง แม่ประไพศรีข้าวเหนียวมูนเจ้าอร่อยเจ้าดังที่ตลาดท่าน้ำนนท์ค่ะ มิเชลเชิญชิมด้วยนะ ข้าวเหนียวมูนอร่อยมาก ข้าวเหนียวสังขยาห่อละ 17 บาท สาคูข้าวเกรียบปากหม้อ ร้านขนมปัง 85 ร้านนี้ขนมปังสดๆ ใหม่ๆ ทำใหม่ทุกวันขายดีมาก ขนมปังนุ่มมาก ไส้เยอะมาก ไส้ทะลักทุกไส้ นี่ไส้เยอะมาก เมนูแนะนำ 40 บาท ข้าวโพด มะพร้าวอ่อน ผักรวมเห็ดหอมงาดำ ร้านกุ้ยช่ายเจ็ดสีของดีท่าน้ำนนท์นี่ซุปตาเมืองไทยมาเยอะมาก เบลล่ามดดำก็มา กุ้ยช่ายเจ็ดสีนะก็จะมีไส้กุ้ยช่ายไส้มันแก้วไส้เผือกไส้หน่อไม้ไส้กะหล่ำม่วงไส้แครอทไส้ฟักทองค่ะแป้งนิ่มๆบางๆไส้เยอะๆมาชิมข้าวเหนียวแม่ประไพศรีเจ้าเด็ดในตลาดน้ำนนทบุรีกันค่ะข้าวเหนียวสังขยาค่ะข้าวเหนียวเขาจะเรียงเม็ดสวยมากแล้วก็สังขยาเต็มๆน่ากินมากเลยค่ะมาชิมกันเลยค่ะชิมสังขยาสังขยาไม่หวานอร่อยกำลังดีเลยไม่หวานมาก กุ้ยช่ายเจ็ดสีนี่น่าจะเป็นไส้นี่มาชิมหน้าไส้กุ้ยช่ายก่อนนี่แป้งบางมากไส้เยอะมากอร่อยมากแป้งบางลองชิมไส้ต่อไปไส้แครอทกล่องละ40 บาทมี12ชิ้นค่ะโอ้โหเอาต่อดูดูดูโอ้ปลาตัวใหญ่ๆเยอะมากๆเลยอะที่นี่ทำจากไม้สักทองนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5จนปัจจุบันรัชกาลที่10แล้วก็เลยเสื่อมโทรมไปแต่ก็ว่ายังคงความสวยงามเป็นแบบสถาปัตย์แบบโบราณบ้านไม้เก่าซึ่งเมื่อก่อนเป็นศาลากลางเก่าแล้วก็ตอนนี้ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีแล้วค่ะไปกันเลยเมื่อก่อนเป็นศาลากลางเก่าจังหวัดนนทบุรีค่ะนี่ค่ะ ชั้นบนก็จะเป็นโชว์เครื่องปั้นดินเผาของดีสัญลักษณ์จังหวัดนนทบุรีค่ะ อันนี้เป็นการเข้าเตาเผาการเผาและการออกเตานะคะ การทำหม้อเครื่องปั้นดินเผา นี่เป็นเตาอบอย่างนี้เลย จากท้องทุ่งนาเหยียบด้วยแรงคน โอ้นำส่วนนี่เครื่องปั้นขนาดเป็นโอ่งปั้นยาตั้งแต่สมัย มีเรือโอ่งหรือเรือมอญนำภาชนะเครื่องปั้นดินเผามาขาย เราจะขายกันตามแม่น้ำ พายเรือมาขายกัน เมื่อก่อนเราปั้นเป็นหม้อข้าวหม้อกระทะหม้อกระดี่นะนี่ปัจจุบันนี้เราก็มาประยุกต์ทำเป็นหม้อจิ้มจุ่มค่ะ อันนี้เป็นถาดขนมครกสมัยก่อนนะเขาก็ทำมาจากเครื่องปั้นดินเผาทำเป็นหลุมๆค่ะ มาชิมร้านกาแฟโบราณกันค่ะ น่ากินมากในถุงละ 20-25 บาท โอ้ถุงใหญ่มาก เท่าไหร่คะ <laughs> ใหญ่มาก อร่อยไม่หวานมากสดชื่น อร่อยค่ะ ร้านกาแฟโบราณ แต่คุณภาพเต็มถุง ถุงใหญ่มาก เยอะมาก 25 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆเลยค่ะ เรามากินชาเย็นกันถุงใหญ่มาก มาชิมเอแคร์ร้านดังนนท์เบเกอรี่กันค่ะ นี่ ร้านนี้เอแคร์ขายดีมาก นี่ 10 ลูก 20 บาท ตกชิ้นละ 2 บาทเท่านั้น และเอแคร์ขายดีมากๆ โอ้ ข้างในไส้เยอะมาก ข้างนอกแป้งบาง ข้างในไส้เยอะๆ อร่อยมาก ยังเอาอันนี้ตัวนี้ 3แล้ว มีปลาหมึกทอดตัวใหญ่มาก ทะเลทอดซีฟู้ดมีปลาหมึกตัวใหญ่มากตัวละ80 บาท ทอดกุ้งชุบแป้งทอด10 บาทหอยแมงภู่10 บาท ไข่หมึกอัดแห้ง10 บาทปลาไข่ทอด10 บาท ปลาหมึกตัวใหญ่ๆทอดกรอบๆพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาชิมกันเลยค่ะปลาหมึกน่ากินมากนี่หนวดปลาหมึก กรอบมากน้ำจิ้มอร่อยมากปลาหมึกสดนอกจากปลาหมึกตัวใหญ่ๆทอดกรอบแล้วร้านนี้เขาก็ยังมีกุ้งชุบแป้งทอด ชิ้นละ10 บาทน่ากินมาก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากดีมากน้ำจิ้มดีมาก พามาชิมร้านน้องมะนาวนมผกปั่นปังปิ้ง นี่เราจะมาชิมอันนี้กัน Mango Snow Ice เมนูนี้ชื่อว่า Mango Snow White ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นมะม่วงค่ะแล้วก็น้ำแข็งเกล็ดหิมะค่ะแล้วก็มีสตรอเบอรี่ นมอันนี้ น้ำราด น้ำ สตรอเบอรี่ นี่เป็นอะไรอันนี้เป็นนม มาชิมกันเลยค่ะ Mango Snow White ชิมมะม่วงก่อนปึ๊บ มะม่วงฉ่ำอร่อยอากาศร้อนๆกินอย่างนี้ดีมาก ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่นี่ค่ะร้านแอดบางขวางค่ะเป็นร้านบรรยากาศร้านอาหารนั่งชิมมีดนตรีฟังด้วยค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะไปกันเลย
เธอแน่ใจ จะฉันไว้ ทะเลสีดำ สี ไม่ต้องหวั่นไหว
ชวบนี่เมนูของร้าน Cook and Cop at บางขวาง มีพิซซ่าให้เลือกหลายหน้าเลยนะคะวันนี้เราสั่งเป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดมาลองทานกันดูค่ะที่นี่บรรยากาศดีมากติดแม่น้ำลมเย็นมากแล้วก็มองเห็นวิวด้านหลังเป็นสะพานเจษฎาด้วยค่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนก้อนท้องชายนี่อย่างเดียว
วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวตลาดท่าน้ำนนทบุรีค่ะ มีแต่ของกินอร่อยอร่อยเยอะมาก เราตะเวนกินตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ ร้านแรกที่เราไปกินร้านเกาเหลาเนื้อ เราไปกินเกาเหลาหมูตุ๋นกับข้าวเปล่ากันอร่อยมาก เป็นร้านในตำนานที่อร่อยอยู่มานานมาก แล้วเราก็ไปที่ร้านนนท์เบเกอรี่ค่ะ ไปซื้อขนมเบเกอรี่ แล้วก็ไปซื้อเอแคร์ซึ่งเป็นตำนานความอร่อยของจังหวัดนนทบุรีค่ะ คือคนเยอะมาก จากนั้นเราก็ไปกันที่ร้านข้าวเหนียว มูนแม่ประไพค่ะ เป็นร้านดังของท่าน้ำนนท์อีกหนึ่งร้านค่ะ ไปกินข้าวเหนียวสังขยาอร่อยมาก แล้วเราก็ไปที่ร้านขนมปัง 85 ค่ะ ร้านนี้คนเยอะมาก เราไป ได้ขนมปังลูกเกดหมูหยองค่ะ ทำกันสดๆใหม่ๆเลยค่ะ และจากนั้นเราก็ไปกินที่ร้านกุ้ยช่าย7สีค่ะ ไปกินกุ้ยช่ายร้านดังร้านเด็ดร้านนี้ซุปตามากันเยอะมากเลยค่ะ อร่อยมาก จากนั้นเราก็ไปกินปลาหมึกทอดตัวใหญ่มาก แล้วก็กุ้งชุบแป้งทอด น้ำจิ้มรสเด็ดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด คนต่อแถวซื้อกันเยอะมาก อร่อย สมราคาค่ะ แล้วเราก็ไปกินกันที่ร้านไอติมเย็นๆกันค่ะ ที่ร้านอะไรนะมะนาวปั่น เราไปกิน Mango Snow White ค่ะ เป็นน้ำแข็งปั่นเย็นๆ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่นี่ค่ะ ร้านแอดเรือนจำบางขวางค่ะ มากินนี่ค่ะ น้ำพันธุ์ แล้วก็น้ำมะนาวโซดาค่ะ บรรยากาศดีมากริมทะเล เที่ยวนนทบุรีใกล้ๆกรุงเทพ1วันแต่มีสนุกและมีความสุขมาก อร่อยทุกร้านเลยค่ะ ของกินเด็ดทุกร้านเลยค่ะ ชอบค่ะ แนะนำเลยค่ะ ทริปหน้าKruJaaไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ